กราบเรียนประธานสภาที่เคารพกับผมนายแพทย์ระวีมาชมาดล วันนี้กับผมขอหารือผ่านท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีในประเด็นการควบรวมกิจการของ True Move และ ดี แท็ก ธันวาคม หกสี่ สภาได้มีมติแต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาเพื่อศึกษาผลกระทบของการควบรวมกิจการ True Move ดี แท็ก รวมถึงการควบรวมของ Lotus และแมคโครด้วย กรรมาธิการมีจุดยืนที่ชัดเจนว่ารัฐบาลต้องมีอำนาจในการพิจารณาว่าจะให้ควบรวมหรือไม่ รวมทั้งต้องมีอำนาจในการออกมาตรการกำกับดูแลธุรกิจเอกชนโดยยึดถือผลประโยชน์ของประชาชน ระยะสั้นและระยะยาวเป็นที่ตั้ง จากการศึกษาของคณะกรรมาธิการพบว่า หนึ่ง การควบรวมกิจการของ True Move และ ดี แท็ก ในครั้งนี้มีแนวโน้มที่จะมีอำนาจเหนือการตลาดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการแข่งขันลงอย่างมีนัยสำคัญและสร้างอุปสรรคสำหรับเอกชนรายใหม่ที่จะเข้าสู่ตลาดโทรคมนาคม สอง จากการชี้แจงของคณะกรรมการกขค และกสทช.แจ้งว่า จากประกาศของกสทช.ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขณะนี้รัฐไม่มีอำนาจจะพิจารณาว่าจะให้ควบรวมหรือไม่ มีแต่อำนาจ ที่จะออกมาตรการกำกับดูแลผลกระทบต่อประชาชน สอง แต่จากการศึกษาลงลึกของกรรมาธิการพบว่า กสทช.อาจจะยังคงมีอำนาจในการพิจารณาว่า จะให้ควบรวมกิจการได้หรือไม่อยู่ จากการที่ใช้ประกาศกสทช.ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผมจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาลและคณะกรรมการกสทช.ชุดใหม่ ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้ง ได้มีเวลาพิจารณาอย่างรอบคอบว่าควรจะยุติการควบรวมกิจการของ True Move และ ดี แท็ก ด้วยอำนาจจากประกาศกสทช.เดิมหรือจะออกประกาศใหม่ แต่ต้องยุติการควบรวม และหวังว่าจะไม่เป็นมวยล้มต้มคนดูครับขอบพระคุณครับ